สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับพี่ผักบุ้งกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพี่ผักบุ้งค่ะก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับขนมขาหมูนะคะ นี่เลยนะคะพี่ผักบุ้งนะคะก็เพิ่งจะได้ยินชื่อนี้มานะคะ แต่พี่ผักบุ้งนะคะก็ได้รับประทานขนมประเภทนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นประจำเลยนะคะ เพราะว่ามีรสชาติค่ะที่อร่อยนะคะ พี่ผักบุ้งนะคะมักจะไปซื้อคู่กับเต้าหู้ทอดนะคะ เพราะว่านี่ก็คือนะคะ ตือคาโคหรือขนมขาหมูนะคะ ที่เป็นอาหารเจนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบเผือกทอดนะคะเพื่อนๆ โดยแป้งนะคะจากหัวเผือกนี่นะคะ ก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะ ทำให้กระบวนการเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาล จึงช้ากว่าแป้งขัดขาว ทำให้ร่างกายได้พลังงานได้อย่างต่อเนื่องยาวนานเลยนะคะ โดยพี่ผักบุ้งนะคะก็ชอบรับประทานนะคะ เพราะว่ามีรสที่มันจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ โดยพี่ผักบุ้งนะคะก็จะชอบไปซื้อนะคะ ที่ตลาดนัดช่วงเย็นนะคะ ตลาดนัดทออค่ะ มีขายนะคะเพื่อนๆ และในตัวของขาหมูขนมขาหมูนี่นะคะ ก็จะมีธาตุเหล็ก มีฟลูออไรด์สูงค่ะ ช่วยป้องกันฟันผุนะคะ และช่วยทำให้กระดูกของเราแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ และแถมนะคะกินไปแล้วค่ะ ก็ยังมีไฟเบอร์สูงช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายนะคะ และยังมีแป้งนะคะที่ต้านทานการย่อยที่อาจลดคอเลสเตอรอลและลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ด้วยนะคะ โดยในตัวนี้นะคะก็จะมีวิตามินอ ีที่สูงค่ะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายของเราเลยนะคะ โดยมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือถั่วดำนะคะ จะอุดมไปด้วยแคลเซียมโปรตีนและไฟเบอร์ ดังนั้นจึงมีประสิทธิภาพในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ เมนูนะคะที่ง่ายๆแบบนี้เมนูทอดนะ เป็นเหมือนเป็นเผือกทอดนะคะ เป็นแบบอาหารเจนะคะ บอกเลยนะคะว่ามีคุณประโยชน์ดีมากๆนะคะ และในตัวนี้นะคะก็ยังมีกากใยที่ช่วยในการขับถ่ายทำให้รู้สึกอิ่มท้องได้นานนะคะว้าวนะคะ
ว้าวว้าว
คุณประโยชน์เยอะจริงๆนะคะ แล้วไว้มาพบกันใหม่นะคะใน อี พี ถัดไป พี่ผักบุ้งจะมีอะไรมาฝากกันอีกนั้น อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจพี่ผักบุ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย